รู้จักบุมมมลแรงไหมครับรู้จักสิครับ <Wow! S 2> บุมแมะรงเป็นยังไงครับบุมแมลงมันน่าจะเป็นเออที่อาศัยอยู่ของแมงมุมอ่ะหรอที่อาศัยอยู่ของแมงมุมใช่จริงปะ <c oughs> น่าจะอ๋อน่าจะบุมแมลงบุมมมลแรง <c oughs> อ๋อเอาแล้วน้องๆรู้จักบุมแมลรงไหมครับรู้จักค่ะ,คะเป็นยังไงบุมมมลแรงคือบุมแมลงมันเหมือนเป็นเครื่องเล่นอะค่ะมันเป็นที่เครื่องมันเป็นของเล่นชิ้นหนึ่งอะค่ะมันจะเป็น เป็นไม้งอๆนะงอๆถ้าเราคว่างคว้างไปแล้วกลับมาแบบนี้นี่เองซึ่งบุมแรงเนี่ยนะครับในสมัยก่อนเนี่ยนะครับลูกชนเผ่าเลยเขาก็จะใช้เป็นอาวุธนะครับใช้ทําร้ายคนอื่นก็ได้หรือว่าจะใช้ล่าสัตว์ก็ได้เปี้ยน่ารักวัสัตว์ตายหรือเปล่าโอ้ยเป็นแบบนี้ครับคําถามของเราครับถามว่าคําว่าคว้างเนี่ยนะครับคาว่าคว้างคืออะไรครับคําว่าคว้าง เหมือนปลาปอกไปค่ะเหมือนปลาออกไปนะครับคว้างกับเครื่องเนี่ยนะครับความหมายเหมือนกันไหมฮะเหมือนเหมือนกันก็คือปลาออกไปซัดออกไปให้ไกลๆนะครับแต่มันต่างกันนิดนึงครับคว้างกับเควื่องต่างกันนิดนึงครับตรงที่ความเร็วกับความแรงครับคําถามถามว่าคว้างกับเควื่องอันไหนแรงและเร็วกว่ากันครับ15วินาทีจับเวลา ตอบว่าขว้างข้อหนึ่งค่ะตอบว่าข้อหนึ่งกว้างกว้างนี่แรงกว่าเร็วกว่าทําไมถึงตอบกว้างครับก็เหมือนเครื่องค่ะมันจะมันยังไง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 อ้าวออกมาตรงนี้ออกมาตรงนี้หน่อยอ่ะสมมติว่าถ้าครูทอมให้แสดงสิให้ทําท่าสิว่ากว้างกับเครื้ยงเนี่ยต่างกันยังไงอ้าวลองทาท่าคว้างคว้างมันเครื้ยงเครื่องยังไงเครื้องยังไงเครื่องอย่างเนี้ยมัน ว่าถ้ากว้างนี่มันจะแรงกว่าอ๋อเป็นแบบนี้เลยตอบว่ากว้าง,างนะครับอขอบคุณครับอฉันกลับไปประจำที่ก่อนทีมกอไก่เลยครับถ้ากอไก่ได้สิ์ตอบจะตอบว่าเครื่องครับเครื่องทําไมถึงเลือกเครื่องล่ะครับเพราะว่าเออไอระจาดมาทำยังไงนะยังไงนะแบบนี้เลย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 เอาเลยครัแบกว้างกับเครื่องอันไหนแรงกว่ากันอันไหนเร็วกว่ากันนะครับ ทีหมหาร์ดมูฟตอบมากว้างเนี่ยมันแรงกว่าเร็วกว่าเป็นคําตอบที่เด็ดหรือ คือกว้างกับเวียงนี่นะครับลักษณะเหมือนกันเลยครับคือการปลาสิ่งของไปข้างหน้าแต่ว่าเวียงเนี่ยจะแรงกว่าและเร็วกว่านะครับที